สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ เดอะ ริปเปอร์ กลับมาพบกันกับวิเคราะห์ฟุตบอลนะฮะประจำวันศุกร์ที่ 16 ธันวาคม 2565 นะฮะวันนี้ก็เป็นวันหวยออกนะฮะ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะฮะฝากกดไลค์กดถูกใจกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับทีเด็ดบอลเมื่อวานนี้รู้สึกจะเข้าแค่คู่เดียวนะตาย2คู่ก็อย่างที่ผมบอกอยู่เมื่อวานนี้ไม่ค่อยน่าเล่นสักเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยววันนี้ก็จะไปแบบไวๆเลยนะเพราะว่ามีธุระตอน 16 นาฬิกานะประมาณ 4 โมงเย็นนะฮะอีก 2 ชั่วโมง นะครับ3 คู่วันนี้นะฮะก็คู่แรกเนี่ยเป็นฟุตบอลอังกฤษแชมเปี้ยนชิพนะฮะเบอร์มิงแฮมเจอกับเรดดิ้งนะฮะในรอบเวลาตี 3นะฮะเมื่อคืนนี้ก็ทีเด็ด VP ก็ไม่ได้ให้ในกลุ่มนะก็เลยไม่ได้ทำสรุปผลมาเพราะว่าพักเหมือนกันมัน บอลมันน้อยนะฮะเดี๋ยวหลังฟุตบอลโลกเสร็จนะน่าจะมี ฟุตบอลเตะเยอะแล้วนะฮะคู่แรกนะฮะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะฮะเบอร์มิงแฮมเจอกับเรดดิ้งนะฮะฟุตบอลอังกฤษแชมเปี้ยนชิพในรอบเวลาตี 3คู่นี้นะฮะทีมเจ้าบ้านอันดับที่ 14 เบอร์มิงแฮมนะฮะเปิดบ้านต่อเรดดิ้งอันดับ 8 นะฮะ ด้วยราคา ปปไหลขึ้นเป็นครึ่งลูกนะฮะเลทแรกที่จ่ายนะฮะจ่ายน้ำบอลต่อน้ำต่ำ 0.93 เลทที่ 2 เนี่ย นะฮะไหลเป็นครึ่งลูกนะฮะจ่ายน้ำบอลต่อเพิ่มขึ้น 8 ตังค์ลดน้ำบอลรอง 13 ตังค์สกอร์สูงไหลลงจาก 2 ควบ 2 ครึ่งเหลือ 2 ลูกนะฮะจ่ายสูงน้ำต่ำจ่ายต่ำน้ำล้นส่วนฟอร์มนะฮะในรอบ 6 นัดที่ผ่านมาของเบอร์มิงแฮมซิตี้นะฮะก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งเลยเพราะว่า 6 เกมที่ลงเล่นไปนะฮะมีสะดุดแพ้ไปแค่เกมเดียวชนะไป 2 เกมเสมอไป 3 เกมส่วนเรดดิ้งเองนะครับในรอบ 6 นัดที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เพราะว่ามีแพ้ไป 3 เกมชนะ 2 เกมเสมอ 1 เกมนะฮะส่วนทางด้าน Head to Head หรือสถิติการมาเจอกันนะฮะในรอบ 6 นัดที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 2019 จนถึงปี 2022 นะฮะ ก็รู้สึกว่าจะไม่มีเสมอเลยนะฮะเป็นเบอร์มิงแฮมชนะไป 3 เกมเรดดิ้งชนะไป 3 เกมเหมือนกันนะฮะนัดล่าสุดขออภัยนะฮะนัดล่าสุดเนี่ยเรดดิ้งชนะมา 2-1 ก่อนหน้านี้ก็เป็นเรดดิ้งชนะมา 2-1 แล้วก็เป็นเบอร์มิงแฮมชนะมา 2-1 นะฮะก็แบ่งๆกันชนะนะฮะ ส่วนฟอร์มการในขออภัยนะฮะส่วนฟอร์มการเล่นในบ้านนะฮะของทั้ง2ทีมนั้นนะฮะฟอร์มในบ้านของเบอร์มิงแฮมซิตี้นะฮะ11 เกมที่ลงเล่นในบ้านนะก็ถือว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะฮะแต่ก็ถือว่าใช้ได้นะฮะเพราะว่า 11 เกมที่ลงเล่นในบ้านนะฮะชนะไป 3 เสมอ 5 แพ้ 3 ยิง 13 เสีย 10 ยิงเยอะ ยิงน้อยเสียน้อยนะฮะส่วนเรดดิ้งเองนะฮะ11 เกมที่ลงเล่นเป็นทีมเยือนนะฮะชนะได้แค่ 3 เสมอ 1 แพ้ 7 นะฮะยิง 8 เสีย 19 ยิงน้อยเสียเยอะและแพ้เนี่ยเยอะมากๆนะฮะก็ถือว่าเบอร์มิงแฮมเนี่ยดูดีกว่าเยอะนะฮะในนัดนี้เองนะ Head to Head เองเนี่ย ก็สูสีนะ แต่วันนี้เบอร์มิงแฮมไหลต่อนะแล้วก็ฟอร์มในบ้านก็ดีกว่าฟอร์มปัจจุบันก็ดีกว่านะวันนี้ผมลุ้นเชียร์ไปเบอร์มิงแฮมดีกว่าครับต่อ ครึ่งลูกหรือราคาปปก็ได้นะต่อปปดีกว่านะให้อยู่ต่อปปดีกว่าเผื่อเสมอนะแต่คิดว่าเจ้าบ้านไม่น่าจะแพ้นะเพราะว่าฟอร์มในบ้านดีกว่าและฟอร์มปัจจุบันเนี่ยสดกว่าอยู่แล้วนะฮะให้อยู่ต่อทีมเจ้าบ้านเบอร์มิงแฮมซิตี้ด้วยราคาปปนะฮะน้ำต่ำ 0.83 นะฮะใครอยากจะต่อครึ่งลูกก็ต่อเลยนะคู่นี้ก็ถือว่าใช้ได้นะคู่ที่2นะฮะฟุตบอลฮอลแลนด์ดิวิชั่น2รอบเวลาตี 2นะฮะ NAC เบรดาเจอกับอันเมเรซิตี้นะฮะ ฟุตบอลฮอลแลนด์คู่นี้นะฮะเปิดมาทั้งหมดเนี่ยนะฮะ7คู่นะฮะเปิดมา7คู่นะฟุตบอลฮอลแลนด์มีคู่เดียวที่ออกมาต่อนอกบ้านอีกแล้วครับฟุตบอลราคาสูงเลยนั่นก็คืออันเมเรซิตี้นะฮะมาต่อนอกบ้านอันดับ5นะฮะเจอกับเจ้าบ้าน NAC เบรดาอันดับที่14นะฮะราคาที่เปิดมาวันนี้นะฮะคือราคาเสมอนะฮะ เลทแรกที่จ่ายน้ำบอลต่อน้ำต่ำเลทที่2ก็ยังจ่ายน้ำบอลต่อน้ำดังต่ำนะครับลดบอลต่อลงมา3ตังค์แล้วก็เพิ่มบอลรองเนี่ย6ตังค์ ส่วนสกอร์สูงเนี่ยเป็น2ลูกครึ่งครบ3นะฮะตอนนี้จ่ายสูงน้ำล้นจ่ายต่ำน้ำต่ำนะฮะเลทแรกเนี่ยจ่ายต่ำน้ำล้นจ่ายสูงน้ำต่ำนะ ส่วนฟอร์มนะครับในรอบ6นัดที่ผ่านมาของ NAC เบด้าก็ไม่ดีเลยนะฮะชนะได้แค่เกมเดียวแพ้ไป4เกมเสมอ1เกมส่วน a m b e r City นะครับในรอบ6นัดที่ผ่านมาก็ถือว่าดีนะฮะดีในระดับหนึ่งเลยเพราะว่า6เกมที่ลงเล่นไปมีสะดุดแพ้ไปแค่เกมเดียวชนะ4เกมเสมอ1เกมนะฮะส่วน Head to Head นะครับในรอบ6นัดที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 2020 จนถึงปี 2022 นะครับมีเสมอเคียงแค่นัดเดียว NAC เบด้านะฮะชนะไปทั้งหมด3เกมนะฮะแล้วก็ a m b e r City ชนะไป2เกมนัดล่าสุด NAC เบด้าชนะมา2-1นะฮะอ่ะแล้วก็เป็นการออกสูงเนี่ย3เกมออกต่ำ3เกมนะส่วนฟอร์มการเล่นในบ้านนอกบ้านของทั้ง2ทีมนะครับNAC เบด้านะครับเล่นในบ้านมาทั้งหมด8เกมนะฮะชนะ3เสมอ2แพ้3ยิง9เสีย9ยิงน้อยเสียน้อยก็ถือว่าใช้ได้ส่วนอันเมเรซิตี้นะฮะฟอร์มนอกบ้านของเขานะฮะเล่นไป8เกมชนะไป3เสมอ1แพ้4ยิง8เสีย12ยิงน้อยเสียเยอะแล้วก็ฟอร์มนอกบ้านไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่ถ้าในบ้านของเขาเนี่ยถือว่าดีเยี่ยมเลยนะ คู่นี้ไม่มีอะไรมากมายครับด้วยราคาที่เปิดมาเนี่ยไม่สมศักดิ์ศรีเลยนะอย่างน้อยๆเนี่ยต้องต่อสักครึ่งลูกนะฮะแล้วก็ตอนนี้เหลือแค่ราคาเสมอเองนะครับด้วยอันดับที่ดีกว่าด้วยฟอร์มที่ดีกว่านะแต่ฟอร์มในบ้านของ NAC เบด้าเองก็น่าลองนะวันนี้ผมมองว่าบอลต่อเนี่ยน่าจะมีงานอยู่นะคู่นี้นะฮะเป็นบอลต่อตามราคาเลยนะผมให้อยู่รองนะฮะผมให้อยู่รอง NAC เบด้านะฮะด้วยราคาปปจ่ายน้ำ 0.81 นะครับนะ ก็สรุปตามนี้เลยนะครับ คู่ที่3คู่สุดท้ายนะครับตุรกีซุปเปอร์ลีกนะฮะหรือตุรกี ลีกดิวิชั่น2นะฮะ ลิเชสปอร์นะฮะเจอกับกัสเทปนะฮะทีมอันดับ3เจ้าบ้านเจอกับอันดับที่12ทีมเยือนนะครับราคาที่เปิดมาวันนี้คือราคาครึ่งลูกเลทแรกจ่ายน้ำ92 2ฝั่งเลทที่2นะครับยังเป็นครึ่งลูกเหมือนเดิมนะฮะจ่ายน้ำบอลต่อน้ำล้นนะฮะเพิ่มขึ้นมา8ตังค์และลดบอลรองเนี่ย12ตังค์คือบอลรองน้ำต่ำนะฮะส่วนสกอร์สูงเองเป็น2ลูกครึ่งนะฮะจ่ายสูงน้ำเยอะนะครับส่วนฟอร์มนะครับในรอบ6นัดที่ผ่านมาริเชสปอร์เองก็ถือว่าทำได้ดีนะฮะตอนนี้อยู่อันดับไหนอยู่อันดับ3นะเดี๋ยวดูตารางคะแนนกันหน่อย อันดับ 3 ตอนนี้นะฮะมีอยู่ 29 คะแนนนะฮะโอ้ห่างจากอันดับ 1 ประมาณ 8 9 แต่ถ้าวันนี้ชนะก็จะขึ้นมาอันดับ 2 ได้นะเพราะว่าเบียดกันอยู่กับอันดับ 4 ด้วยนะอ่ะเตะเท่ากันนะฮะแต่แต้มมีเท่ากัน 2 3 4 นะครับ ส่วนฟอร์มของทีมเจ้าบ้านลิเชสปอร์เองนะครับถือว่าดีมากนะฮะในรอบ6นัดที่ผ่านมาไม่แพ้กันมาเลยนะครับชนะไป 4 เกมเสมอ 2 เกมส่วนทีมเยือนนะฮะกัสเทฟในรอบ6นัดก็ถือว่าใช้ได้นะชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 2 นะครับส่วนทางด้าน head to head หรือสถิติการมาเจอกันนะครับในรอบ6นัดที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 2019 จนถึงปี 2022 นะครับมีเสมอเพียงแค่นัดเดียวริเชสปอร์เอาชนะไป 3 เกมแล้วก็กัสเซฟเนี่ยไปชนะไป 2 เกมนัดล่าสุดริเชสปอร์ชนะมา 7-1 และก่อนหน้านี้ก็ชนะมา 3-1 นะครับ ส่วนฟอร์มการเล่นในบ้านและนอกบ้านของทั้งสองทีมนั้นนะฮะริเชสปอร์นะฮะเล่นในบ้านมา 7 เกมในฤดูกาลนี้ไม่แพ้กันมาเลยครับชนะไป 3 เสมอ 4 ยิง 9 เสีย 4 ยิงเยอะเสียน้อยนะฮะส่วนกัสเทปเองนะฮะ8 เกมที่ลงเล่นเป็นทีมเยือนชนะได้แค่ 2 เกมเสมอ 1 เกมแพ้ 5 เกม ยิง 5 เสีย 10 ยิงน้อยเสียเยอะนะฮะฟอร์มนอกบ้านก็ไม่ดีHead to head ก็ถือว่าใช้ได้นะแต่ริเชสปอร์ยังถือว่าดูดีกว่าเยอะนะครับแล้วก็ความสำคัญวันนี้ริเชสปอร์อีกต้องการ 3 แต้มเพื่อที่รั้งอันดับ 2 เอาไว้นะฮะ ฉะนั้นเลยนะครับวันนี้นะครับผมให้อยู่ทีมเจ้าบ้านนะครับเป็นบอลต่อริเชสปอร์ด้วยราคาครึ่งลูกนะครับผม3 คู่วันนี้นะครับมาทบทวนกันอีกรอบนึงนะคู่แรกนะครับเบอร์มิงแฮมซิตี้เจอกับเรดดิ้งนะฮะคู่แรกให้ต่อเบอร์มิงแฮมซิตี้ด้วยราคาปปคู่ที่ 2 NAC เบรดาเจอกับอัลเมเรซิตี้คู่นี้ให้อยู่รองทีมเจ้าบ้าน NAC เบรดาด้วยราคาปปและคู่ที่ 3 คู่สุดท้ายนะฮะริเชสปอร์เจอกับกัสเทปนะครับคู่นี้ให้ต่อทีมเจ้าบ้านริเชสปอร์ด้วยราคาครึ่งลูกไปเลยครับผมน้ำล้นๆเลยนะฮะคู่นี้นะครับหรืออยากจะต่อปปก็แล้วแต่นะฮะสำหรับ 3 คู่วันนี้นะคู่เดียวเน้นๆนะผมให้อยู่ต่อริเชสปอร์เป็นพระเอกของงานนะฮะก็เป็นบอลต่อ 2 คู่บอลรอง 1 คู่สำหรับแนวทางวิเคราะห์บอลนะฮะชอบตามขัดสวนได้ตามสบายเลยนะฮะไม่บังคับนะฮะทัศนะของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะฮะฝากด้วยนะฮะหนึ่งกำลังใจที่จะเป็นการทำคลิปต่อนะฮะก็ฝากกดไลค์กดถูกใจด้วยนะฮะคอมเมนต์หรือกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องจากลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอทุกคนโชคดีสวัสดีครับผม